สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม คุณเมษจะเป็นยังไงในเดือนพฤศจิกายนเดือนมรณะ คุณเมษทราบลัคนาให้คุณเมษดูลัคนาคู่กับราศีไปเลยนะ จะได้แม่นยำมากๆเลยคุณเมษนะคุณเมษเดือนนี้เป็นเดือนมรณะที่ดาวประจำตัวของคุณเมษก็คือดาวอังคารมาอยู่ในบ้านมรณะแล้วเป็นเกษตรด้วยอ๋อจังหวะตนุมรณะเป็นเกษตรหมายถึงเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนที่คุณเมษอาจจะพบกับจุดแห่งการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างจากการจบค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องริเริ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยอ๋อมันเป็นแบบนี้มันเหมือนเราสุดอะสุดกับบางอย่างและสุดแล้วนะไม่ไปต่อแล้วนะเออมันอาจจะไปเกิดขึ้นกับเรื่องหน้าที่การงานเกิดขึ้นกับเรื่องภายในครอบครัวหรือบางคนก็เป็นเรื่องที่อยู่อาศัยก็ได้ว่าเออฉันอยากจะย้ายและย้ายที่อยู่อาศัยเพื่อที่จะไปหางานแถวนั้นเพื่อที่อะไรต่างๆนะมันเหมือนตัวเราอ่ะมีการ request อะไรบางอย่างออกไปแล้วมันก็จะมีการทำด้วยสิ่งที่เรา request นี่แหละเกิดขึ้นแน่นอนในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณจะต้องไม่อยู่กับที่เคล็ดลับเลยไม่อยู่กับที่ไม่คิดเรื่องเดิมๆนะไม่คิดวกไปวนมาพายเรืออยู่ในอ่างในขันไม่เอาเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องคิดให้กว้างคิดไปข้างหน้าทิ้งความคิดลบๆไปซะถ้าคุณยิ่งคิดลบชีวิตคุณจะยิ่งลบอ๋ออันนี้คือคำแปลของตนุมรณะนะบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าบางคนตนุมรณะเนี่ยไปอยู่ทางไกลดีกว่าอยู่ที่เดิมบางคนตนุมรณะเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโยกเปลี่ยนอาชีพดีกว่าอยู่ในอาชีพเดิมเปลี่ยนบริษัทดีกว่าอยู่ในบริษัทเดิมเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนหน่วยงานเปลี่ยนอำเภอไปเลยเปลี่ยนบ้านไปเลยถ้าเปลี่ยนได้เออยังดีกว่าอยู่แบบเดิมๆมันจะทำให้ตัวคุณรอดพ้นจากสิ่งที่จะเข้ามาทำร้ายคุณอารมณ์ประมาณนี้จะเกิดขึ้นนะคะเพราะนั้นเรามาเริ่มกันในเดือนมรณะแบบนี้ด้วยวันที่สี่พฤศจิกายนเลยค่ะดาวพระศุกร์ค่ะคุณดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเมษเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิเราได้ตำแหน่งเกษตรด้วยเกษตรในที่นี้เนี่ยนะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินกระดุมพระปัตตนิเป็นเกษตรแบบนี้ทำให้ตัวคุณต้องรู้เลยว่าหลังจากวันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปอ่ะคุณจะหาเงินได้คล่องขึ้นเงินมันเล็งไปที่บ้านคุณเลยอ๋อเปิดประตูหน้าบ้านออกมาปุ๊บ เจอเงินเลยแล้วทำยังไงล่ะฉันก็ต้องรีบกอบโกยเข้ามากอบเข้ามาให้หมดเลยกอบยังไงล่ะทำการค้าขายได้ไหมในช่วงเวลานี้ขายของแบบเดิมๆมันไม่โอเคแล้วปรับเปลี่ยนไหมขายแบบใหม่ไหมขายอะไรใหม่ๆไหมหรือมีการทำอะไรในเวอร์ชั่นรูปแบบใหม่ไหมเพราะว่ายังไงก็ต้องอิงกับคำว่ามรณะนิดหนึ่งอ่าจังหวะเนี่ยมีลูกค้าอยู่ในมือนะแต่ถ้าเราอ่ะเขาเรียกว่าขายแบบเดิมโปรโมชั่นเดิมๆโชว์สินค้าเดิมๆหรือวิธีการเดิมๆไม่ปรับเปลี่ยนรายการเลยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เราได้เงินนะจุดนั้นหรือบางคนไม่ได้ขายของนะมีการรับราชการการทำอะไรที่เกี่ยวกับหน่วยงานเกี่ยวกับเขาเรียกว่างานประจำหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจังหวะดาวพระศุกร์อยู่หน้าบ้านเลยเนี่ยมีเสน่ห์มากเลยมีชื่อเสียงนะเป็นที่รู้จักนะตอนนี้ทำผลงานขึ้นมากเลยนะเป็นที่รักของทุกคนเลยเราจะนั่งก้มหน้าก้มตาอยู่ที่โต๊ะไหมเออเราจะพยายามนั่งอยู่นิ่งๆไม่พบปะใครไหมเป็นไปไม่ได้ดาวพระศุกร์แหมเล็งอยู่ที่หน้าบ้านเราแบบนี้เนี่ยนะเราต้องพยายามอะไรพยายามที่จะออกไปพบปะพยายามพูดคุยอ่ะคนนั้นคนนู้นคนนี้คุยให้เยอะให้มุมกว้างเราเองจะได้มีโอกาสในการปรับเปลี่ยนโยกย้ายสายงานที่ดีขึ้นบางทีเราไปสนิทกับแผนกนั้นคุยกับหัวหน้าคนนี้เขาเอ็นดูเราเป็นพิเศษก็มีการชักชวนกันที่จะเขาเรียกว่าไปทำงานด้วยกันทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งบางคนเป็นเจ้าของกิจการในช่วงเวลาที่พระศุกร์มาเล็งหน้าบ้านแบบนี้ตัวคุณก็ต้องมีการติดต่อลูกค้าปัตตานีก็หมายถึงลูกค้าหมายถึงคู่ค้าหมายถึงคนที่เคยทำงานร่วมด้วยอ่าบางคนฮัลโหลกลับไปลูกค้าเป็นไงสบายดีไหมเนี่ยจะปีใหม่แล้วเงียบไปเลยนะอะไรสานสัมพันธ์ดีๆเข้าไว้พยายาม take care กันเข้าไว้แล้วคุณเองจะได้ดีจากดาวพระศุกร์ที่เล็งลัคนาโอ้แล้วเรื่องคู่เนี่ยก็สำคัญไม่พูดไม่ได้เลยเพราะว่าดาวพระศุกร์เล็งมาเนี่ยนะคุณต้องรู้เลยว่าคู่เป็นเกษตรในช่วงเวลานี้แล้วก็ฉันเนี่ยจะต้องเอาใจคู่หน่อยพอเอาใจคู่เรารักกันดีโรแมนติกกันดีเนี่ยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ตอนนี้ความรักสดใสสุขงอมเลยบางคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นด้วยบางคนมีโอกาสได้มีในเรื่องของบุตรมีในเรื่องของธิดาบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะสานต่อจากคนคุยธรรมดาเป็นแฟนกันอันนู่นนี่นั่นคือทุกอย่างอ่ะมันดูละมุนหมดเลยในช่วงวันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปอันนี้ที่เล่าให้ฟังเนาะเออแล้วมาต่อกันเลยในวันที่เก้าพฤศจิกายนเลยค่ะคุณดาวพระเกตกับคุณเดินเข้ามาทับตัวคุณเมษ พอดาวพระเกตเข้ามาทับตัวเนี่ยนะคุณต้องรู้เลยว่าตัวคุณน่ะเป็นดาวอังคารพอเลขเก้าเข้ามาทับอ่ะดาวพระเกตเนี่ยเก้ามาอยู่ในเรือนสามเนี่ยนะเก้ากับสามเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นคู่ hyper สุดสุดสุดติ่งมากพิมพ์ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้หลังวันที่เก้าพฤศจิกายนคุณจะรู้สึกถึงความตัวคุณเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วหรือใจอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยนิ่งอยู่แล้วเนี่ยนะมันจะ double ขึ้นไปอีกเลยมันจะทำให้คุณรู้เลยว่าเออฉันอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยากไปตรงนู้นอยากตรงนู้นอยากตรงนี้แล้วพอไม่ได้ดั่งใจเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกอ่อนแรงเลยแหละเออมันมีความรู้สึกโดนขัดใจอ่ะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่พระเกศทับลัคนาเนี่ยคุณต้องตั้งสติให้มั่น คุณต้องรู้เลยว่าพระเกศเนี่ยเป็นดาวที่ดีอ่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวแห่งความสุขที่ทำให้คุณได้สมปรารถนาถ้าคุณเขาเรียกว่าคาดหวังไปในสิ่งที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณทำเช่นคุณลงมือวางแผนการตลาดมาทั้งหมดเลยในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเพื่อให้ถึงณเวลาวันนี้แล้วคุณก็ลงมือทำมาด้วยความขยันอย่างต่อเนื่องถ้าคุณทำแบบนี้มาเรื่อยๆพอมาถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนในวันที่พระเกศมาทับคุณจะได้รับความสมหวังในเรื่องที่คุณทำในเรื่องที่คุณวางแผนในเรื่องที่คุณขยันมาทั้งหมดแต่ถ้าคุณไม่ได้วางแผนอะไรเลยหรือถ้าคุณไม่ได้ขยันไม่ได้ทำมันสม่ำเสมอมาตลอดเวลาเลยมาถึงในช่วงเวลาที่พระเกศทับคุณอาจจะรู้สึกว่าโอกาสมันดีมากเลยนะแต่ฉันรุนไปหมดเลยอะเคล็ดลับทำยังไงดีล่ะอาจารย์ยังไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเลยนะเราก็ต้องตั้งสติก่อนแล้วค่อยๆไปทีละอย่างสองอย่างเพราะพระเกศเนี่ยเขาไม่ได้ทับคุณแค่แป๊บเดียวเขาอยู่กับคุณหลักเดือนหลายเดือนเลยแหละเพราะฉะนั้นคุณก็ใช้เวลาช่วงนี้ที่พระเกศให้ความโชคดีมาอยู่กับบ้านคุณเลยเนี่ยนะให้คุณรู้สึกเลยว่าดาวแห่งความโชคดีเข้าบ้านคุณแล้วแต่ดาวแห่งความโชคดีพอมาป๊ากับคุณเนี่ยทำให้คุณรู้ว่าตัวคุณน่ะจะร้อนรนเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติต้องตั้งมั่นอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอย่าทำอะไรนอกแผนการเด็ดขาดเดี๋ยวจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้เอาเป็นว่าพระเกศเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวแห่งความมงคลฤกษ์มงคลชัยเป็นดาวที่จะส่งเสริมมาเพิ่มให้ตัวของคุณเมษเองเนี่ยมีทั้งความโชคดีแล้วก็ความโชคแบบโชคแบบมาด่วนๆน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรด้วยความตั้งใจอย่าเผลอเลยอย่าประมาทอย่าเลินเล่อจนทำให้ตัวเองเกิดความเสียหายอันนี้คือคำแนะนำนะคะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเลยค่ะคุณดาวพระอาทิตย์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะพระอาทิตย์เนี่ยนะเขาเป็นดาวปุตะมรณะช่วงเวลาหลังวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนอาจจะมีลูกน้องบริวารนะปุตะเนี่ยอาจจะหมายถึงลูกน้องบริวารนะหรือหมายถึงเรื่องบางเรื่องที่เรามีความคาดหวังไว้คุณอาจจะรู้สึกว่ามรณะฉันต้องเหนื่อยกับมันหน่อยอ่า ลูกน้องบริวารช่วงนี้มาทำให้ฉันเหนื่อยใจเหลือเกินดูสิโอ้โหพอจะปลายปีแล้วงานก็เยอะช่วงนี้ยังมาลาอีกอ่ายังมาลาหยุดมาลานู่นนี่นั่นอ่ะลูกน้องเขามีความจำเป็นคุณก็อย่าคิดเยอะเขาลาวันเดียวสองวันเดี๋ยวเขาก็มาแล้วคุณก็ไม่ต้องคิดมากเรื่องบางเรื่องปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน พระเกศที่อยู่ในลัคนาคุณเนี่ยจะทำให้คุณมีความโชคดีนะมีความสมหวังนะมีเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างมาช่วยให้คุณสมปรารถนานะเพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างมันมีสิวเกิดขึ้นบ้างก็ปล่อยไปมองไปเรามองภาพรวมของใบหน้าเราซิยังสวยสดใสอยู่เลยยังหล่อพริ้งพราวอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปมองจุดด่างดำอ๋อบางทีบางสิ่งบางอย่างมีเรื่องบางคนเขาจำเป็นจริงๆเขาจึงจะต้องมาลาในช่วงเวลานี้หรือ เหตุการณ์บางเหตุการณ์อาจจะทำให้คุณหนักใจขึ้นมาแต่ความหนักใจนั้นน่ะมันเป็นบททดสอบค่ะคุณเพราะว่าดาวมรณะที่เป็นเกษตรเนี่ยนะไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปคุณต้องรู้เลยว่าอือหือมาชิมลางอ่ามาลองใจมาทำให้คุณรู้สึกถึงความแบบเขาเรียกว่าเต้นระรัวละสิฉันก็จะคงจะตื่นตระหนกอะนะโอ้แต่ว่าพอดีว่าฉันดูอาจารย์พิมพ์มาแล้วอาจารย์พิมพ์บอกว่าไม่ต้องตกใจไม่มีอะไรหรอกยังไงเดี๋ยวก็ผ่านไปวันสองวันอ้ารู้ไว้เลยค่ะว่าเป็นแบบนี้ถ้าคุณรู้ว่าเป็นแบบนี้บางอย่างที่เกิดขึ้นขอให้นิ่งไว้ก่อนนิ่งยืดอกรับเลยค่ะคุณเออสักแป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่จะทำร้ายคุณได้ในช่วงเวลานี้พระเกศคุ้มครองค่ะนะคะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนเลยค่ะคุณดาวพระศุกร์ค่ะคุณอ๋อเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะแหมบ้านมรณะเยอะจังฮะพระศุกร์เนี่ยนะเดินเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะสัมพันธ์ไปที่กระดุมพระมรณะช่วงปลายเดือนช่วงปลายเดือนเนี่ยนะพิมพ์ต้องบอกว่ามรณะเนี่ยนะมันไม่ได้แปลเสียเสมอไปเพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะที่เป็นเกษตรอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออมรณะอาจารย์การเงินมรณะการเงินจะเป็นอะไรไปเหรออาจารย์เราจะพลาดเงินใช่ไหมเราจะไม่ได้เงินใช่ไหมหรืออะไรใช่ไหมไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้พี่มฤตยูที่อยู่ในเรือนการเงินเนี่ยนะเขาเนี่ยนะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างในบ้านการเงินให้คุณเรียบร้อยแล้วเออมาคอยช่วยเหลือฟูมฟักเออมาคอยประคบประหงมคุณให้คุณรู้สึกว่าในเรื่องการเงินการทองเนี่ยจากที่มีปัญหาใหญ่ก็น้อยลงอ่าจากที่เคยชักหน้าไม่ถึงหลังตอนนี้ก็เริ่มที่จะถึงหลังและมีเหลือมากขึ้นแต่อาจจะยังไม่ได้ฟูฟ่องแล้วก็เฟื่องฟูมากเพราะต้องอยู่ที่ดาวจังหวะอื่นๆต้องมาช่วยด้วยนะคะทีนี้ทำแปลก็คือว่ากระดุมพระมรณะเนี่ยหมายความว่าตัวคุณเองอาจจะต้องจ่ายเงินไปกับสิ่งเก่าๆบางคนมีการปลดหนี้ปลดสินใช้หนี้ใช้สินจ่ายไปเพื่อจบปัญหาจ่ายไปเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นหรือจ่ายเพื่อสุขภาพของตัวเราเองและคนในบ้านเราอ๋ออันนี้คือคำแปลเลยในมุมกลับกันค่ะใครที่ทำธุรกิจนั่นหมายถึงว่าถ้าเราตั้งกระดุมพระเนี่ยนะของของปัตตานีก็คือเรือนมรณะนั่นเองปัตตานีเนี่ยคือลูกค้าเราเออเพราะฉะนั้นกระดุมพระของปัตตานีก็คือเรือนมรณะเราเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินเก่าคืนจากลูกค้าที่เขาค้างคาเรามานานอ๋อมีทั้งเสียเงินไปกับเรื่องเก่าๆมีทั้งได้เงินมาจากเรื่องเก่าๆเพราะฉะนั้นก็ต้องดูพื้นฐานดวงชะตาแต่ละคนว่าจะไปในทิศทางไหน การแปลในดวงดาวของจักรราศีจะบ่งบอกเหตุการณ์ให้คุณได้แต่การแปลดวงดาวนั้นจะมีทั้งขาดีและขาไม่ดีจะไม่มีดาวดวงไหนที่ให้คุณอย่างเดียวมีโทษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พิมพ์แปลให้ทั้งหมดคุณต้องพิจารณาว่าสิ่งใดที่ตรงกับตัวคุณคุณนำสิ่งนั้นมาใช้สิ่งใดที่ไม่ตรงกับตัวคุณแค่ให้เฝ้าระวังไว้ยังไม่ต้องกังวลเกินไปเนาะอันนี้คือการงานการเงินแล้วก็ความรักไปแล้วทีนี้แถมนิดนึงว่าในเรื่องของนี่เลยค่ะพระฤหัสบดีที่เพิ่งย้ายมาสดๆร้อนๆเลยนะมาอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเหยียบเข้ามาเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยพิมพ์ต้องบอกว่ามหาอุดในครั้งนี้เนี่ยเขามาประมาณสองเดือนถึงสามเดือนเนี่ยเขามาให้คุณรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นในช่วงปีหน้าที่เกี่ยวสัมพันธ์กับเรื่องพันธุก็คือเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องครอบครัวเรื่องการขยับขยายพื้นฐานชีวิตของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณเองอาจจะต้องเริ่มวางแผนและและประมาณช่วงพฤษภามิถุนาปีหน้ามันจะเป็นการลงมือทำของตัวคุณอันนี้พิมพ์พูดไทม์ไลน์ไปให้ยาวเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ที่เราดูกันในคลิปเนี่ยคือไทม์ไลน์ของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเป็นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยพิมพ์ได้ทำหนังสือเข็มทิศดวงชะตาเล่มนี้ทำมาแล้วหกปีด้วยเพราะฉะนั้นคุณเมฆคุณรู้ไหมว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับครรลองชีวิตระดับกว้างของคุณในเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านในเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพย์สินหรือบางคนมีการโยกย้ายถิ่นฐานข้ามประเทศเปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนจากลูกจ้างประจำกลายมาเป็นเจ้าของกิจการเลยก็ว่าได้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจติดต่อมาตามนี้เลยค่ะพิมพ์รออยู่นะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของเดือนธันวาคมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ